ตอนที่ 3 หมัดเฮอร์คิวลิส พลังงานอันล้นเหลือพุ่งพล่านไปทั่วร่างกายของโจเหวิน ความรู้สึกนี้เอาเข้าจริง มันก็คือความรู้สึกเดียวกันกับที่ซึมซับผลึกแห่งพลังงานเข้าไปนั้นล่ะ แต่รอบนี้มันรุนแรงกว่าเดิมแรงกว่าทุกครั้งที่เจอมาแรงกว่าผลึกพลังงานระดับ 5 อีกหลายเท่า นี้มันรุนแรงกว่าหลายเท่าเลยนะเนี่ย นี้มันอะไรกัน โจเหวินรู้สึกว่าพลังงานอีกระลอกพุ่งเข้าใส่ร่างกายเขาอีกครั้ง รอบนี้มันเป็นความรู้สึกที่ต่างออกไป พลังที่เข้ามารอบสองนี้มันเหมือนเป็นปลาไหลไฟฟ้า พุ่งเข้ามากระแทกตัวแล้วทำลายขีดจำกัดทางร่างกายเก่าเปิดเส้นทางพลังใหม่ นี้มันพลังของผลึกมดยักษ์ผลึกพิเศษในตำนานสินะไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่ามันจะรู้สึกแบบนี้ โจเหวินเริ่มคาดหวัง ในตอนที่พลังงานที่เหมือนปลาไหลไฟฟ้านั้นหมุนเวียนไปทั่วร่างนั้นเอง พลังงานในตัวของโจเหวินก็เริ่มไหลเวียนไปตามเส้นทางต่างๆที่ปลาไหลไฟฟ้านั้นทำไว้ กระแสพลังในร่างกายของเขานั้นมันไหลเวียนแรงมากจนมือเขาเริ่มเปลี่ยนเป็นสีแดงฉานเหมือนเลือด เขารู้สึกแปลกๆเหมือนมือเขากำลังบวมขึ้นมา แต่มือเขาไม่ได้บวมขึ้นมาจริงๆ มันเป็นแค่ความรู้สึกเหมือนมือจะระเบิดออกมา พร้อมกับพลังงานมหาศาลที่อัดแน่นอยู่ข้างในยังไงอย่างนั้น ถ้าเป็นไปได้ตอนนี้โจเหวินอยากจะลองต่อยดูสักทีให้มันรู้แล้วรู้รอดไป แต่เขาก็หักห้ามใจเอาไว้เพราะตอนนี้เขายังอยู่ในโรงเรียนอยู่ เขาทำอะไรรุนแรงมากไม่ได้เดี๋ยวทรัพย์สินโรงเรียนเสียหายแล้วจะเป็นเรื่อง หลังจากผ่านไป10 นาทีอาการบวมแดงก็หายไป มือของเขากลับมาเป็นแบบเดิม พลังงานในตัวเขาเริ่มนิ่งและหยุดไหลอย่างบ้าคลั่ง แต่ถึงอย่างนั้นตอนนี้โจเหวินกลับรู้สึกได้อย่างชัดเจนเลยว่า สกิลปลดปล่อยพลังที่มือนั้นถูกจารึกไว้ในร่างกายและจิตวิญญาณของเขาเรียบร้อยแล้ว เขาสามารถใช้มันได้ตามใจนึกเลยโจเหวินอดใจรอที่จะเปิดโทรศัพท์มือถือไม่ไหว พอกดเข้าเกมไปแล้วหน้าจอเกมก็ยังมืดอยู่เขาเลยตัดสินใจรีสตาร์ท ด้วยการเจาะเลือดแล้วหยดลงไปบนหน้าจอ หลังจากที่ตัวละครปรากฏออกมาแล้ว เขาก็ได้เห็นค่าความสามารถของตัวละครที่เปลี่ยนไปอย่างชัดเจน โจเหวินอายุ 16 ปี ระดับชีวิตต่ำที่สุด พลัง 9 ความเร็ว 5 ร่างกาย 8 พลังงานและลมปราณ 9 วิชาลมปราณลมปราณเซียนวิบาก สกิลหมัดเฮอร์คิวลิสระดับ 7 สัตว์อสูรไม่มี โจเหวินดีใจมากค่าพลังงานของเขาเพิ่มขึ้นเป็นระดับ 9 มันเป็นสิ่งที่บอกว่าผลึกที่เขาเพิ่งได้มานั้นเป็นผลึกระดับ 9 แล้วสกิลหมัดเฮอร์คิวลิสระดับ 7 นั้น ก็เป็นระดับที่สูงมากด้วย เขาไม่จำเป็นต้องฝึก skill เพิ่มแล้ว เพราะ skill ที่เขามีตอนนี้มันดีมากอยู่แล้ว โดยปกติผลึก skill นั้นหายากมากอยู่แล้วราคาของมันก็สูงมากด้วย แต่ skill นั้นสามารถเพิ่มความสามารถในการสู้ได้อย่างมากทำให้กำจัดศัตรูเร็วขึ้นด้วย ก่อนหน้านี้โจเหวินไม่ได้มีเงินทุนถุงถังจะไปซื้อผลึก skill มาใช้อยู่แล้ว แถมเขายังมุ่งมั่นฝึกแต่ลมปราณเซียนวิบากอีกด้วยทำให้เขาไม่มีเวลาและแรงมากพอจะไปฝึก skill อื่นๆ นี้เป็น skill ต่อสู้แรกของเขา แต่ละรังมดในเกมนี้มันก็เหมือนกับพื้นที่ต่างมิติในชีวิตจริงละ เดี๋ยวนะถ้ามันเป็นแบบนั้นจริงงั้นหมายความว่าในเกมนี้เราก็หาสัตว์อสูรได้เหมือนกันนะสิ โจเหวินตื่นเต้นขึ้นมา เขากลับเข้าเกมไปฟาร์มอีกครั้งหนึ่ง ตัวละครของเขาตอนนี้มี skill มวยเทพแล้วด้วย โจเหวินอดใจรอที่จะลอง skill ใหม่ไม่ไหว เขาอยากจะเห็นว่ามันทรงพลังแค่ไหนใจจะขาดแล้ว ตุ้มตุ้มตุ้มตัวละครของเขาซัดหมัดตรงเข้ามดยักษ์ทันที เหมือนกับการยัดหัวของมดยักษ์กลับเข้าไปในตัวของมัน แล้วทั้งร่างกายของมดยักษ์นั้นก็ระเบิดออกด้วยแรงอัดที่มหาศาล ทำให้เลือดกับเศษเนื้อกระเด็นกระดอนไปทั่ว โจเหวินทั้งตกใจในพลังของมันและดีใจไปด้วยในตัว ตัวละครในเกมของเขานั้นเป็นตัวแทนของตัวเขาในโลกแห่งความเป็นจริง ตัวละครในเกมมีพลังมากแค่ไหนเขาก็สามารถนำพลังนั้นมาใช้ในความเป็นจริงได้มากเท่านั้น ก่อนหน้าเขาต้องต่อยหลายหมัดหน่อยถึงจะฆ่ามดดำได้ แถมเขายังต้องต่อยเข้าจุดสำคัญอย่างเช่นตาหรือข้อต่อ แต่หมัดเฮอร์คิวลิสนั้นเป็นการต่อยโดยไม่สนเกราะหรืออะไรทั้งนั้น มันพุ่งตรงไปทำลายด้วยพลังที่รุนแรง แต่มันค่อนข้างกินแต้มพลังงานเยอะเหมือนกัน เดิมทีนั้นเขามีแต้มพลังงานอยู่แค่9แล้ว skill นี้มันใช้พลังงานที่4แต้มต่อครั้ง หมายความว่าเขาสามารถใช้ติดต่อกันได้มากสุดแค่2ครั้ง แล้วพลังงานก็แทบจะหมดแล้ว ถึงแม้ว่าหลอดพลังงานจะสามารถฟื้นฟูกลับมาได้เอง แต่มันก็ฟื้นฟูกลับมาได้ในอัตราที่ช้า โจเหวินสามารถฟื้นฟูพลังงานได้มากสุดแค่ ชั่วโมงละแต้มเรียกได้ว่าฟื้นมาไม่พอการใช้งานจริงๆ แต่ก็แน่นอนว่าเราสามารถใช้ผลึกที่ได้มาจากการฆ่ามอนสเตอร์ นำมาฟื้นฟูพลังงานของตัวเองได้ คนปกติก็มักจะใช้วิธีนี้ในการเติมพลังงาน ดีกว่าให้นั่งรอ9ชั่วโมงเพื่อให้พลังงานเต็ม ถึงฉันจะได้ skill มาแล้วก็เหอะแต่มันก็ใช้ได้แค่ไม่กี่ครั้ง เพราะงั้นควรจะเก็บไว้ใช้ยามจำเป็นดีกว่า เขาฟาร์มต่อไปโดยที่หวังว่าจะเจออะไรที่ดีมากกว่านี้ เอาเข้าจริงการฟาร์มมอนสเตอร์ตัวเดิมๆในดันเจียนเดิมๆซ้ำไปซ้ำมานั้นไม่ว่าจะเป็นเกมหรือโลกความจริงนั้นยังไงมันก็น่าเบื่อโคตรโคตรอยู่แล้ว แต่สำหรับคนที่ผ่านการฝึกลมปราณเซียนวิบากมาตั้งแต่ก่อนอายุ 16 การฟาร์มมอนแบบนี้มันกระจอกไปเลย ในตอนที่โจเหวินถือโทรศัพท์แล้วเดินผ่านฝูงชนคนไม่รู้จักนั่นเอง จู่ๆเขาก็รู้สึกเหมือนกับว่ามีใครบางคนกำลังเดินตรงเข้ามาหาเขา เขามองไปทางนั้นแล้วพบหญิงสาวตัวสูง ใส่ชุดนักเรียนม.ปลายกำลังเดินตรงมาทางที่เขาอยู่ โจเหวินมองไปรอบๆตัวเขาแล้วพบว่ารอบๆตัวเขาไม่มีใครอยู่เลย ก็แหงอยู่แล้วล่ะปกติที่เขาจะเลือกเล่นเกมตรงนี้ก็เพราะว่าไม่มีใครอยู่เลยในระยะ10 เมตรยังไงละ คนไม่พลุกพล่านเนี่ยละดีที่สุดแล้ว นั้นฟังหลัวซีเหรอเธอมาหาฉันทำไมกันเนี่ย โจเหวินมองดูหญิงสาวที่กำลังเดินตรงมาหาเขา ก่อนที่เขาจะเก็บโทรศัพท์ลงกระเป๋าเป็นอย่างแรกเขาไม่อยากให้คนอื่นมาเห็น สิ่งที่เกิดขึ้นในโทรศัพท์ของเขาเป็นอันขาด ไม่งั้นเรื่องใหญ่อาจจะตามมาได้ ร่างสูงโปร่งของฟางหลัวซีนั้นสูงประมาณ 175 เซนติเมตรซึ่งสูงกว่ามาตรฐานของผู้ชายในวัย 16 ปีซะอีก เพราะงั้นเธอจึงค่อนข้างโดดเด่นขึ้นมาในหมู่สาวๆ ถึงแม้ว่าเธอจะสูงก็จริงแต่ร่างกายของเธอนั้นสมสัดส่วนไปทุกๆอย่าง ตัวที่ยาวขาที่เพรียวต้นขากระชับเอวคอดทรงนาฬิกาทรายดูนุ่มนวลแต่ก็มีแรงปะทะ มีเสน่ห์ในแบบของตัวเอง และสมชื่อฟางหลัวซีเธอเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองมากๆก่อนที่นักเรียนใหม่ที่จู่ๆก็มาซัดโจเหวิน จนหมอบนั่นจะย้ายเข้ามา ทั้งฟางหลัวซีและโจเหวินนั้นเคยเป็นสองอัจฉริยะที่โด่งดังที่สุดในโรงเรียนมาก่อน เพียงแค่ว่าทั้งสองคนอยู่คนละห้องคนละแผนกัน แถมทั้งคู่ยังเข้าสังคมโคตรไม่เก่ง โจเหวินเองก่อนหน้านี้ก็เอาแต่ฝึกลมปราณเซียนวิบาก เลยไม่มีเวลาจะไปพบปะกับใครมากนัก เพราะงั้นนอกจากการทักทายกันตามมารยาทแบบพอจำเป็นแล้วทั้งสองคนก็แทบจะไม่เคยคุยกันเลยด้วยซ้ำ แต่ตอนนี้ฟางหลัวซีคนนั้นกำลังเดินตรงมาหาโจเหวิน เขาเลยได้แต่เดาเอาไว้ก่อนว่ามันต้องมีเรื่องอะไรแน่ๆ เธอถึงได้มาตามหาเขาถึงที่ขนาดนี้ โจเหวินเข้าเรื่องเลยละกันนะการสอบภาคปฏิบัติกำลังใกล้เข้ามา แล้วฉันก็อยากได้นายมาร่วมทีมด้วย สนใจไหมฟางหลัวซีตรงมาหาโจเหวินแล้วเข้าเรื่องเร็วจนโจเหวินผงะ ตอนที่ 4 คำชวนจากฟางหลัวซี การทดสอบภาคปฏิบัตินั้นกลายเป็นเรื่องที่จำเป็นในระบบการศึกษาของสมาพันธ์โลกไปแล้ว แถมมันยังเป็นข้อสอบเข้าของมหาลัยหลายๆแห่งอีกด้วย นั้นก็เพราะว่าการทดสอบภาคปฏิบัตินั้นมันมีความเสี่ยง ไม่ใช่ว่าทุกคนจำเป็นต้องเข้าร่วมการทดสอบนี้ และผลการทดสอบภาคปฏิบัติ ก็ยังไม่ได้นับรวมเป็นคะแนนสอบเข้าจริงๆ แต่มันเป็นคะแนนเสริมแต่ถึงแม้ว่าการเข้าร่วมการทดสอบภาคปฏิบัตินี้จะเป็นไปโดยสมัครใจก็จริง แต่ถ้าอยากเข้ามหาลัยที่ดังๆ หรือมหาลัยเฉพาะทาง คะแนนของการทดสอบภาคปฏิบัตินั้นถือว่าเป็นมาตรฐานในการสอบเข้าเลยก็ว่าได้ แน่นอนแล้วว่าถ้าอยากจะไปเข้าทำงานในสายอาชีพที่เกี่ยวข้องกับต่างมิติแล้วก็ คะแนนสอบภาคปฏิบัตินี้จะเป็นเหมือนบันไดสู่ความสำเร็จเลยก็ว่าได้ ถึงแม้ว่าโจเหวินจะสามารถได้ผลึกจากเกมมือถือ แล้วไม่จำเป็นต้องเอาชีวิตตัวเองไปเสี่ยงกับพื้นที่ต่างมิติก็จริง แต่เขาก็ยังอยากที่จะเข้าร่วมการทดสอบภาคปฏิบัติและเข้ามหาลัยเฉพาะทาง ก่อนที่จะเข้าทำงานในสายงานที่เกี่ยวกับโลกต่างมิติอยู่ดี ถ้าโจเหวินไม่ได้งานที่เกี่ยวข้องกับโลกต่างมิติแล้วก็ในอนาคตความแข็งแกร่งที่พุ่งขึ้นเร็วของเขา อาจจะโดนสงสัยได้ เพราะสายงานอื่นมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับพื้นที่ต่างมิติเลย เขาจะอธิบายเรื่องที่ตัวเองแข็งแกร่งรวมไปถึงเรื่อง skill และสัตว์เลี้ยงได้ยากขึ้นในอนาคต การได้ไปทำงานในเมืองใหญ่ที่มีพื้นที่ต่างมิติอยู่เต็มไปหมดนั้น การที่เขามีเหมือนผลึกอยู่ในโทรศัพท์ก็ไม่ใช่เรื่องที่เตะตาคนอีกต่อไป โจเหวินนั้นไม่อยากเอาชีวิตตัวเองไปเสี่ยงเข้าโลกต่างมิติ แต่เขาก็ต้องหางานที่เกี่ยวข้องกับมันให้ได้ อย่างน้อยก็ให้เขาได้เข้าถึงของที่ต่างมิติมีบ้าง พอเขามีผลึกเยอะขึ้นในอนาคตมันจะได้ไม่น่าสงสัย การทดสอบภาคสนามนั้นมันไม่ใช่การต่อสู้แบบคนเดียว แต่มันต้องทดสอบเป็นทีม4คนเพื่อทดสอบด้านความสามารถในการต่อสู้ การทำงานร่วมกันเป็นทีมความเป็นผู้นำและอื่นๆ ทั้งหมดทั้งมวลนั้นมีผลต่อการให้คะแนนทั้งหมด ถ้าเกิดทดสอบภาคสนามแล้วเราเหลือรอดเป็นคนสุดท้าย เพื่อนร่วมทีมที่เหลือออกหมดหรือเกิดเหตุการณ์อุบัติเหตุขึ้น แล้วเราสามารถแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าได้ดี เราก็จะได้คะแนนที่สูงตามไปด้วย ยิ่งทำมากยิ่งได้มาก ชื่อเสียงในโรงเรียนของโจเหวินนั้นดีอยู่แล้วเขาเลยค่อนข้างเป็นที่ต้องการ และเป็นเพื่อนร่วมทีมที่ใครๆก็อยากได้ แต่ถึงอย่างนั้นหลังๆมานี้ตั้งแต่ที่เขาติดเกมโทรศัพท์ทั้งภาพลักษณ์และชื่อเสียงของเขาตกฮวบๆทำให้คนส่วนมากเริ่มไม่ไว้วางใจในความสามารถของเขา ถ้าเป็นนักเรียนปกติทั่วไปมาชวนเขาเข้าร่วมทีม เขาอาจจะบอกปัดปฏิเสธได้ แต่นี่มันฟางหลัวซีคนที่มีโอกาสจะเป็นที่หนึ่ง ในการทดสอบภาคปฏิบัติมากที่สุดเอาจริงๆคนอย่างเธอนั้นไม่จำเป็นต้องมาหาเขา เพื่อชวนเขาด้วยตัวของเธอเองก็ได้ โจเหวินนั้นเริ่มโด่งดังจากความอุตสาหะของตัวเองแต่ถ้าพูดถึงเรื่องความสามารถล้วนๆมีนักเรียนอีกหลายคนที่สามารถพัฒนาตัวเองไปได้ไกลตั้งแต่อายุยังไม่ถึง16แต่พวกนั้นไม่ได้ใช้วิธีการฝึกแบบบ้าระห่ำเหมือนโจเหวินแต่ใช้วิธีการไปหาผลึกมาเพิ่มพลังให้ตัวเองมากกว่า ทำไมต้องถึงอยากได้ฉันเข้าทีมละโจเหวินมองหน้าฟางหลัวซีอย่างสนใจ ฟางหลัวซีมองกลับด้วยสายตาที่เย็นชาเหมือนต้นสนยามฤดูหนาว ฉันอยากได้คะแนนดีที่สุดในการทดสอบเพราะงั้นฉันเลยต้องการทีมที่แกร่งที่สุดฉันต้องการพลังของนาย ฟางหลัวซีพูดอย่างใจเย็นก็น่าจะมาพูดแบบนี้เมื่อเดือนที่แล้วนะก่อนที่ฉันจะโดนตบร่วงไปนะโจเหวินพูด สายตาของฟางหลัวซียังคงจับจ้องไปที่โจเหวินอย่างมั่นคงในความคิดของฉันยังไงโจเหวินก็ยังเป็นโจเหวินนายยังคงเป็นคนเดียวในโรงเรียนนี้ ที่ฉันคิดว่าเป็นคู่แข่งที่คู่ควรที่สุดแล้วและมันจะไม่มีวันเปลี่ยน โจเหวินหลบสายตาเขาไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าฟางหลัวซีจะคิดกับเขาแบบนั้น ใจของเขาเต้นเร็วขึ้นพร้อมกับความรู้สึกแปลกๆที่บอกไม่ถูก แล้วแม่สาวเงียบครึมที่เพิ่งย้ายเข้ามาใหม่ละเธอไม่มองว่าเป็นคู่แข่งบ้างเหรอโจเหวินพูดแบบถ่อมตัว ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้แคร์เลยที่แม่สาวคนนั้นล้มเขาได้แต่เขาเองก็ยอมรับว่า แม่สาวเงียบคนนั้นแข็งแกร่งจริงๆฟางหลัวซีถอนหายใจแล้วพูดก็อย่างที่ฉันบอกละนายเป็นคนเดียวในโรงเรียน ที่ฉันคิดว่าเป็นคู่แข่งที่คู่ควร ส่วนยายนั่นเธอไม่ได้เป็นคนของโรงเรียนนี้แล้วเธอก็จะไม่เข้าร่วมการทดสอบเข้ามหาลัยของที่นี่ด้วย หมายความว่าไงกันโจเหวินหันกลับไปมองฟางหลัวซีนี้ไม่รู้เลยเหรอเด็กใหม่ที่เพิ่งย้ายเข้ามาที่ชื่ออันจิ้งน่ะ เธอย้ายออกจากโรงเรียนกุยเต๋อไปอีกแล้วนะฟางหลัวซีพูดต่อ ฉันไม่รู้หรอกนะว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้นแต่ฉันมั่นใจได้เลยว่าตอนนี้ เธอน่าจะเลื่อนระดับพลังชีวิตตัวเองได้แล้วแน่ๆสำหรับเธออายุเป็นแค่ตัวเลขจริงๆคนแบบเธอหาได้ยากมากๆความสามารถระดับที่ล้มนายได้ง่ายๆเลยนะอีกอย่างการที่เธอมาไวไปไวแบบนี้มันทำให้คนส่วนมากคิดว่า เธอเข้ามาที่นี่เพื่อที่จะล้มนายโดยเฉพาะ ฉันคิดว่านายรู้จักเธอหรือเป็นกิ๊กกันซะอีก ตอนแรกฟางหลัวซีเองก็ไม่ได้คิดแบบนั้นหรอก แต่พอแม่สาวคนนั้นย้ายโรงเรียนไป เธอก็เริ่มคิดแล้วล่ะ แต่โจเหวินเองก็บอกมาเองเลยว่า เขาไม่เคยรู้จักนางมาก่อนเพราะงั้น มันเลยเป็นไปไม่ได้ที่เขากับแม่สาวคนนั้นจะเป็นกิ๊กกัน จะเป็นไปได้ไงล่ะฉันเพิ่งจะเจอเป็นครั้งแรกเนี่ย โจเหวินนึกดีๆสักพักหนึ่ง แต่เขาก็ไม่รู้ว่าตัวเองเคยไปมีเรื่องหรือรู้จักกับแม่สาวคนนั้นตอนไหนอยู่ดี ช่างมันเถอะฟางหลัวซีเปลี่ยนเรื่องแล้วถามต่อ แล้วนายจะให้คำตอบว่าไงล่ะ เธออุตส่าห์มาชวนฉันด้วยตัวเองเลย นี่จะปฏิเสธก็คงจะกระไรอยู่นะโจเหวินยักไหล่แล้วพูด โอเคตามนั้นฉันหาเพื่อนร่วมทีมอีก2คนไว้ให้แล้ว นับแต่นี้ไปทุกๆเที่ยงเราจะฝึกด้วยกัน เพื่อให้ตอนเราทดสอบจริงเราทำงานร่วมกันได้ โอเคไหม ฟางหลัวซีมองนาฬิกาแล้วหันไปหาโจเหวิน มาเถอะนี่ก็ใกล้จะเที่ยงพอดีเลยหลี่ชีกับเทียเฉียงตงเห็นฟางหลัวซีกลับมาพร้อมกับโจเหวินก่อนที่พวกเขาจะหันกลับมามองหน้ากันเอง พวกเขารู้ว่าฟางหลัวซีกำลังออกไปตามหาเพื่อนร่วมทีมคนที่สี่ แต่พวกเขาไม่รู้มาก่อนว่าฟางหลัวซีจะไปหาใครมา ตอนนี้พวกเขารู้แล้วว่าฟางหลัวซีไปหาโจเหวินแล้วก็เริ่มรู้สึกตะขิดตะขวงใจแปลกๆ เพราะช่วงหลังๆมานี้โจเหวินทำตัวแปลกๆมาเป็นเดือนแล้ว การฝึกฝนนั้นมันก็เหมือนพายเรือทวนกระแสน้ำ โดยเฉพาะในด้านการต่อสู้การอู้หรือไม่จริงจังในการฝึก อาจทำให้เกิดผลที่แย่ลงได้ แทนที่จะดีขึ้นแถมแค่ไม่ได้ฝึก 2-3 วันมันก็มีผลต่อความสามารถแล้วด้วย แต่โจเหวินเองไม่ได้ฝึกมาเป็นเดือน หลี่ชีกับเทียเฉียงตงรู้มาว่าโจเหวินนั้นเอาแต่เล่นแต่เกมทำให้หน้าตาดูซีเซียวเหมือนคนป่วย ความสามารถด้านการต่อสู้ต้องตกลงอย่างมากแน่ๆ ก็เหมือนกับนักมวยอาชีพละถ้าพวกเขาไม่ได้ฝึกนานๆก็ต้องมีเวลาฝึกชดเชยที่นานพอก่อนจะขึ้นชก ไม่มีใครแค่นอนเฉยๆก็แกร่งขึ้นได้หรอก มีแต่นอนเฉยๆแล้วปล่อยตัวเองให้กลายเป็นผักเปียกเท่านั้น อีกไม่กี่วันก็จะถึงวันสอบเข้ามหาวิทยาลัยแล้ว ถึงแม้ว่าโจเหวินจะกลับตัวกลับใจเป็นคนเดิมแล้ว แต่การจะฟื้นฟูความสามารถที่เสียไประหว่างที่หยุดไปนั้นด้วยเวลาแค่นี้มันก็ถือว่ายากทีเดียว ถามจริงเหอะเพื่อนร่วมทีมคนที่สี่ที่เธอว่านั้น อย่าบอกนะว่าเป็นเจ้าโจเหวินนะ ต้องล้อเล่นกันแน่ๆ ที่เฉียงตงพูดอย่างเหยียดหยาม ฉันจริงจังนะโจเหวินนี้ล่ะคือคนสุดท้ายของทีมเรา ฟางหลัวซีพูดจริงจัง เทียเฉียงตงมองไปที่ฟางหลัวซีก่อนจะมองไปที่โจเหวินอีกครั้ง เขาแตะจมูกก่อนจะพูด โจเหวินน่ามีพรสวรกับความสามารถก็จริง แต่เขาไม่ได้ฝึกมาเป็นเดือนแล้วนะ ถึงเขาจะเริ่มฝึกตอนนี้ฉันก็กลัวว่ามันจะยากเกินไป ที่เขาจะฟื้นฟูตัวเองกลับมาเป็นเหมือนเมื่อก่อนได้ เป้าหมายของเราคือการเป็นที่หนึ่งในการสอบเข้ามหาลัยไม่ใช่เหรอ โจเหวินคงเป็นทางเลือกที่ไม่ดีเท่าไรมั้ง ฉันมีอีกตัวเลือกหนึ่งนะฉันเป็นเพื่อนกับเฉิงหยีอยู่ ถ้าเธอเปลี่ยนใจเดี๋ยวฉันไปชวนเขาเข้าทีมเองก็ได้นะ ตอนที่ 5 ทดสอบพลัง คำพูดของเทียเฉียงตงนั้นเป็นการดูถูกโจเหวินอย่างเห็นได้ชัดแต่โจเหวินเองก็ไม่ได้โกรธอะไร การทดสอบเข้ามหาลัยแบบภาคปฏิบัตินั้นสำหรับคนธรรมดาทั่วไปแล้วมันเป็นเรื่องที่ส่งผลกระทบไปตลอดชีวิต มันสอบได้แค่ครั้งเดียวพวกเขาเลยอยากพยายามให้เต็มที่ที่สุดเท่าที่ทำได้ พวกเขาไม่อยากให้ผลที่ออกมานั้นแย่เพราะคนอื่นเป็นต้นเหตุ ถ้าเกิดสอบครั้งนี้เป็นไปได้ด้วยดี ก็สามารถไปเข้ามหาลัยดีๆได้ก็จะหางานดีๆทำได้หลังจากเรียนจบ หรือไม่ก็อาจจะได้มีโอกาสไปเรียนต่อมีชีวิตที่ดีได้ ยิ่งกว่านั้นความแข็งแกร่งของเพื่อนร่วมทีมเองก็ส่งผลต่อชีวิตของพวกเขาด้วย เพราะงั้นพวกเขาเลยค่อนข้างจริงจังกับเรื่องนี้ ไม่มีใครคิดจะสอบเล่นๆแม้แต่โจเหวินเองก่อนที่เขาจะได้โทรศัพท์เครื่องนี้มา เขาเองก็อยากจะเข้ามหาลัยดังๆเหมือนกัน เขาจะได้มีโอกาสฝึกให้เก่งขึ้นไปอีก เพราะงั้นโจเหวินเข้าใจเทียเฉียงตงดีว่าทำไมเขาถึงพูดดูถูกแบบนั้น หลังจากที่เทียเฉียงตงพูดจบเขาไม่ได้มองไปที่ฟางหลัวซีแต่มองตรงมาทางโจเหวิน ฟางหลัวซีพูดกับโจเหวินเฉิงยี่ก็เก่งนะแต่ฉันเองก็ยังคิดว่ายังไง โจเหวินก็เป็นทางเลือกที่ดีที่สุดของเราอยู่ดี อีกด้านหนึ่งหลี่ชีเองก็คิดแล้วก็พูดก็ถ้าตามปกติเราเองก็เชื่อละว่าโจเหวินมีความสามารถมากๆ แต่ผลการทดสอบนี้มันสำคัญกับพวกเราทุกคนจริงๆเราเลยต้องรอบคอบกันนิดนึงเพราะงั้น ถ้าโจเหวินไม่ว่าอะไรเราเลยอยากจะขอทดสอบนิดหน่อยเพื่อให้รู้ว่าโจเหวินนั้นเหมาะกับทีมเราจริงๆไหม จะได้โอเคกันทั้งสองฝ่าย ฉันเห็นด้วยกับหลี่ชีนะที่เฉียงตงพูด แล้วจะทดสอบยังไงละฟางหลัวซีถามต่อ เอางี้เป็นไงฉันเองก็ถือว่าอ่อนสุดในบรรดาพวกเราแล้ว ให้โจเหวินประลองกับฉันหน่อยเป็นไงละ ถ้าเขาชนะฉันได้เขาก็จะมีสิทธิ์เข้าร่วมทีม แบบนี้ถือว่ารังแกเขาไปไหมละที่เฉียงตงพูดกึ่งกึ่งเหยียดหยาม ฟางหลัวซีไม่ได้พูดอะไรเธอแค่มองโจเหวินแค่นั้นเองโจเหวินรู้ดีว่าเขาจำเป็นต้องแสดงฝีมือ ให้พวกเขาเห็น ไม่งั้นมันคงจะยากที่เขาจะเข้ากันกับทีมนี้ได้ถึงแม้ว่าเขาจะไม่สนใจที่จะเข้ากับทีมนี้ได้ก็ตาม แต่เขาก็ยังอยากได้ผลคะแนนสอบดีๆอยู่ ทีมนี้จะเรียกได้ว่าเป็นทีมที่แกร่งที่สุดในโรงเรียนก็ว่าได้ เข้าไปอยู่ทีมนี้ก็ไม่ใช่เรื่องที่แย่เท่าไรหรอก ฉันไม่มีปัญหาหรอกแต่การประลองจริงๆมันอาจจะเสี่ยงนะ ฉันเองก็ไม่อยากทำร้ายเพื่อนร่วมทีมหรอก โจเหวินพยักหน้า เทียเฉียงตงยิ้มแล้วพูดโจเหวินฉันรู้นะว่านายฝึกวิชาลมปราณเซียนวิบากหนะเพราะงั้น พลังกับร่างกายนายเลยแข็งแกร่งมากๆแต่ถ้าพูดถึงเรื่องความเร็วก็ไม่ได้ดีเท่าไรนี้ฉันเองก็ไม่อยากนังแกนายหรอกนะ แต่ถ้าไม่ประลองตัวต่อตัวจริงๆแล้วเราจะตัดสินได้ยังไงว่าใครชนะละหืม ฟางหลัวซีได้ยินที่เทียเฉียงตงพูดแล้วก็ขมวดคิ้วไม่ได้วิชาที่เทียเฉียงตงฝึกนั้นคือวิชาระฆังอสนีบาต มันเป็นวิชากลยุทธ์ที่ขึ้นชื่อเรื่องความเร็วสูงแถมเขายังมี skill ที่มีชื่อว่าหมัดกระเบนสายฟ้า ที่เข้ากันได้ดีกับวิชาระฆังอสนีบาตของเขาด้วยถึงแม้ว่าที่เฉียงตงจะบอกว่าตัวเองอ่อนที่สุดก็ตาม แต่เด็กนักเรียนม.ปลายส่วนมากนั้นไม่มีโอกาสได้มี skill ด้วยซ้ำ แถมยังเป็น skill ที่ใช้งานได้ดีกับวิชากลยุทธ์ของตนเองอีกด้วยถือว่าหายากเอาเรื่องเลย ฟางหลัวซีเองก็ไม่รู้ว่าตอนนี้ฟอร์มของโจเหวินจะเป็นยังไงบ้างแต่เธอก็ยังได้มองโจเหวิน ก่อนหน้านี้โจเหวินเอาแต่ฝึกวิชาลมปราณเซียนวิบากนั้น มาโดยตลอดเขาไม่เคยซื้อผลึกเพื่อช่วยเร่งความเร็วการฝึกด้วยเธอเลยคิดว่าเขาน่าจะ ไม่มีเงินมากพอไปซื้อผลึกเงินซื้อผลึกยังไม่มีเลย แล้วจะเอาเงินที่ไหนไปซื้อ skill มาใช้ละ แถมตอนที่โจเหวินสู้กับอันจิ้งนั้นเขาก็ยังไม่ใช้ skill อะไรออกมาเลยด้วย ฟางหลัวซีเม้มปากแต่ไม่ได้พูดอะไรเธอคิดในใจ รอดูโจเหวินไปก่อนแล้วกัน แล้วเราจะประลองกันยังดีล่ะเรามีเครื่องวัดพลังอยู่ในโรงเรียนอยู่ก็จริงแต่แค่ต่อยกับเครื่องโง่ๆมันจะไปได้อะไรขึ้นมา เรามีหมัดเอาไว้ต่อยนะถ้าไม่ได้ต่อยหน้าคนมันจะไปมีความหมายอะไรกันล่ะทีเฉียงตงพูดแล้วหลีตา ทำไมไม่คิดจะใช้เครื่องวัดพลังแล้วหรอโจเหวินเริ่มท้าทาย คือกลัวหรือไงเจ็บตัวมันไม่สนุกหรอกนะทีเฉียงตงพูดแล้วยิ้ม โจเหวินเองก็ยิ้มกลับเขากลัวจริงๆนั้นละกลัวจะไปทำถีเฉียงตงตายคามือเนี่ยล่ะ วิชาที่ทีเฉียงตงฝึกอย่างวิชาระฆังอสนีบาตนั้นรู้ทั่วกันทั้งโรงเรียน เดิมทีแค่หมัดดุ้นดุ้นอย่างเดียวเอาชนะเขาไม่ได้หรอกแต่ถ้าใช้หมัดเฮอร์คิวลิส โจเหวินเองก็กลัวว่าเขาจะต่อยเอาหัวของทีเฉียงตงยัดกลับเข้าไปในคอของเขาซะมากกว่า ตลอด3 ปีในโรงเรียนทั้งครูและนักเรียนต่างก็เรียกโจเหวินว่าเป็นที่หนึ่งในโรงเรียน ทีเฉียงตงเองไม่เคยเชื่อแบบนั้นเลยแล้วเขาเองก็รอที่จะล้มโจเหวินมานานเพื่อที่จะพิสูจน์ตัวเอง และวันนี้โอกาสที่จะชนะโจเหวินมาอยู่ตรงหน้าแล้วทีเฉียงตงเลยค่อนข้างคาดหวังและตื่นเต้นเล็กน้อย เพราะยังไงโจเหวินเองก็ถูกยกย่องว่าเป็นอัจฉริยะของโรงเรียน แย่หน่อยตรงที่ทีเฉียงตงนั้นไม่สามารถโค่นโจเหวินลงแบบที่อันจิ้งนั้นทำได้ เขาทำได้แค่โค่นเขาลงผ่านคะแนนที่ได้จากเครื่องวัดพลังเท่านั้น ตอนนี้เป็นช่วงพักเที่ยงปกติจะไม่มีนักเรียนคนไหนอยู่ในห้องอุปกรณ์ วี่ชิวไปเข้ามาตรวจเช็คอุปกรณ์ตามปกติมาเช็คดูว่ามีอุปกรณ์ไหนเสียหายหรือชำรุดบ้างไหม จะได้ส่งซ่อมได้ทันเวลา วี่ชิวไปลงไปนั่งในเครื่องทดสอบพื้นที่ในแคปซูลก่อนที่เขาจะได้ยินเสียงเปิดประตูเข้ามาในห้อง ก่อนที่จะมีคนเดินเข้ามาใครมันมาเอาช่วงพักเที่ยงเนี่ยวี่ชิวไปมองไปทางรูสำรวจของเครื่อง แล้วพบว่าคนที่เข้ามานั้นคือฟางหลัวซีเทียเฉียงตงหลี่ฉีและโจเหวิน นักเรียนกลุ่มนี้นับได้ว่าเป็นหัวกะทิของโรงเรียน ถ้าไม่นับเรื่องที่โจเหวินนั้นเกเรขึ้นมาแล้ว สามคนที่เหลือนั้นเรียกได้ว่าเป็นนักเรียนชั้นดีเยี่ยมเลยทีเดียว ทั้งสี่คนนั้นเดินตรงเข้ามาในห้องเก็บอุปกรณ์ด้วยกันและในกลุ่มนั้นมีโจเหวินอยู่ด้วย วี่ชิวไปเลยไม่รู้ว่าพวกเขามาทำอะไรกันที่นี้ สี่คนเหรอหรือว่าสี่คนนั้นจะรวมทีมเข้าทดสอบภาคปฏิบัตินะ แต่ถ้าดูจากสถานการณ์ของโจเหวินตอนนี้แล้ว เขาจะเข้ากันกับทีมหัวกะทินั้นได้ไหมนะ วี่ชิวไปเริ่มตื่นเต้นตอนนี้เขาเริ่มออกมาจากเครื่องนั้นแล้ว เขาอยากจะเห็นชัดๆว่าพวกเขามาทำอะไรกัน เอาละใครจะเริ่มก่อนฉันหรือนายที่เฉียงตงเดินตรงเข้ามาหาเครื่องทดสอบพลัง แล้วหันไปมองโจเหวิน ยังไงก็ได้โจเหวินพูดแบบหมางเมิน แต่ละคนต่อยกันคนละ3 ครั้งคนที่ได้คะแนนมากสุดเป็นผู้ชนะ เพราะงั้นใครเริ่มก่อนก็เหมือนกันนั้นละ งั้นฉันเริ่มก่อนเลยละกันเทียเฉียงตงพูดแล้วเดินตรงไปหาเครื่องทันทีเทียเฉียงตงเริ่มหายใจเข้าลึกๆเปิดใช้งานระฆังอสนีบาตก่อนจะเรียกกำลังของเขา แล้วต่อยเข้าไปที่แผ่นรับแรงกระแทกของเครื่องทันที บนแผ่นของเครื่องนั้นทำมาจากอลลอย ด้านหลังของแผ่นนั้นต่อติดกับตัวเครื่อง เพื่อวัดคะแนนออกมาโชว์บนหน้าจอเทียเฉียงตงต่อยลงไปแล้วหันขึ้นไปมอง คะแนนที่ปรากฏขึ้นด้านบนคะแนนขึ้นเลข7เทียเฉียงตงนั้นยังไม่ได้ใช้ท่าหมัดกระเบนอสนีบาตแต่อย่างใดเขาใช้แค่แรงของตัวเองล้วนๆ แล้วเขาก็ค่อนข้างพอใจกับคะแนน7ที่ได้แล้วด้วย เพราะ7คะแนนที่ว่านั้นเรียกได้ว่าอยู่ในระดับท็อปของนักเรียนม.ปลายทั่วๆไปแล้วจบตอนที่5